พร้อมแล้วครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆ กับ น้ำพริกเห็ดฟาง ข้าวเหนียวนิ่มๆครับ เข้าไปเลยครับผมนี่ อีสานก็กินกันแบบนี้ แล้วก็ น้ำปลาร้าที่เราต้มเห็ดครับ เหยาะเข้าไป เห็ดฟาง เสร็จเรียบร้อยครับผมกับน้ำพริกเห็ดฟาง แค่นี้ สวัสดียามเย็นครับหลังจากเลิกงานวันนี้ผมก็ จะมีเมนูมานำเสนอก็คือ นึ่งข้าวเหนียวตามที่ผมชื่นชอบพร้อมกับ น้ำพริกเห็ดฟางกันครับผมมาชมวิธีการทำ น้ำพริกเห็ดฟางกันครับ บรรยากาศตอนนี้ครับท้องฟ้าตอนยามเย็นๆ สุดแสนโรแมนติก บ้านๆสลัด นี่ครับเราได้เห็ดฟางมาเริ่มบานแล้วถ้า ถ้าเผื่อเราไม่รีบทำนะครับเดี๋ยวเห็ดฟางนี่จะเสีย แช่ตู้เย็นไปสักสองสามวันเนี่ย มันจะเริ่ม นิ่มเปื่อย เครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยากครับมี นี่ครับ พริกกระเทียม หอมแดง เกลือชูรส แล้วก็น้ำปลาแค่นั้นครับผมหรืออาจจะใส่น้ำปลาร้าด้วยก็ได้ครับผมก่อนอื่นก็ เตรียม แกะ พริกกระเทียมหอมแดงเรียบร้อย อันไหนที่มันยัง ไม่บานแล้วก็ มาตัดแบ่งครึ่งครับเพื่อให้ บางคนใช้วิธี เสียบย่าง กับถ่าน นะครับ หรือถ้าอันนี้ก็ใช้วิธี ไม้เสียบพริก เสียบย่างกับถ่านเช่นกันครับแต่วันนี้จะใช้วิธี คั่วในกระทะ เพื่อความรวดเร็ว แต่การเสียบย่างผมว่าจะให้ความหอมมากกว่าครับ ส่วนอันนี้บางคนก็ใช้วิธี เสียบย่างเช่นกันหรือ ไปคั่วในกระทะแต่วันนี้ผมจะใช้วิธีสูตรต้มกับน้ำปลาครับ อืม เกือบเสียแล้วครับ แค่วันแค่แค่คืนเดียว นี่ เห็ดไปต้มกับน้ำปลาร้า อันนี้ไปคั่วครับ ไปกันครับผม ตอนที่ผมเกษียณอายุราชการผมก็อยากจะ มีเงินไปซื้อ ที่ซื้อบ้านแถวปากช่องใกล้ เขาใหญ่ครับแต่ว่า ความเป็นไปได้ ก็ต้องรอถูกหวยอย่างเดียวนั่นแหละ การที่ไปอยู่กรุงเทพ อยู่ในห้อง มันเป็นอะไรที่น่าเบื่อครับ ควรจะเป็นอัมพาตแบบนั้น ควรจะเป็น เขาเรียกว่า โรคซึมเศร้าครับ คั่วก่อน คั่วให้หอม นี่ หอมแดงกระเทียม เวลาโดนไฟแบบนี้จะมีความกลิ่นหอมครับ เอ๊ะอย่างก็คือ ลดกลิ่นฉุน ของหอมหอมแดงได้เช่นกัน เห็นบ้านข้างๆเห็นไหมครับผม นึกถึงบรรยากาศ บ้านต่างจังหวัด บ้านผมก็เป็นบ้านไม้นี่แหละครับตอนที่อยู่ต่างจังหวัดแต่ว่า ปัจจุบัน ไม่ได้มีบ้านแล้วครับเวลา เดินทางไปต่างจังหวัดก็ ไปนอนบ้านญาติ ที่เคยปลูกอยู่ข้างๆบ้านตัวเองสมัย ตอนเป็นเด็ก สิบแปดปี สิบเก้าปีประมาณนี้ก็ เดินทางเข้ากรุงเทพครับ มาอยู่กับพี่สาว ครั้งแรกก็มาอยู่แถว ถนนลาดพร้าวครับ หรือเขาเรียกว่าถนนลาดพร้าวทางอีสาน ถนนลาดพร้าว ลาดพร้าวโชคชัยสี่ครับเข้าไปลึก เข้าไปข้างในอยู่ใกล้ๆแถว พระแม่กวนอิม ศาลพระแม่กวนอิมใหญ่ๆองค์ใหญ่ๆข้างใน หลังจากนั้นก็ย้าย มาอยู่แถวศาลแขวงธนบุรีซอยกำนันแม้นครับ วัดสิงห์ศาลแขวงธนบุรี สามารถมาทะลุบางแคนี่ได้ครับ หลังจากนั้นก็ย้ายอีกแล้ว ย้ายมานี่ครับ ที่ หมู่บ้านรัตนาธิเบศร หมู่บ้านนี้เป็นสองอำเภอครับ อำเภอบางใหญ่กับอำเภอบางบัวทอง แบ่งกันคนละครึ่งหมู่บ้านบ้านที่ผมอยู่ปัจจุบันนี้ผมก็อยู่ที่ หมู่บ้านรัตนาธิเบศรครับหลังเซ็นทรัลเวสเกตนี่แหละ ชีวิตอันโชคโชนมาอยู่ต่างจังหวัด ปีสี่ศูนย์ครับ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบเจ็ดปี ปีหกเจ็ด ปีหน้าก็หกแปด เกือบจะสามสิบปีครับ ผมก็เสียอายุราชการนี้อายุราชการผม สามสิบสามปีครับ ปีนี้อายุห้าสิบสี่ นะครับ ทำกับข้าวไปคุยกัน เพื่อความเพลิดเพลินนะครับ แล้วก็ ไม่ให้เหงาว่าอย่างว่าเราทำกับข้าวไปไม่ให้เหงาจริงๆต้อง ถ้าจะให้ดีต้องผ่า เพื่อให้สุกง่ายขึ้น นี่ เป็นท่าทำกับข้าว อู้ คั่วพริกเสร็จเรียบร้อยครับ จากนั้นเราก็มา ต้มน้ำปลาร้ากันครับ ใส่น้ำเข้าไป นี่ ที่ขาดไม่ได้ก็ น้ำปลาร้า ใส่เห็ดฟางเข้าไปครับต้ม ให้สุก ให้น้ำปลาร้า มีความขลุกขลิกเข้าไปใน เห็ดฟาง ที่ ชอบทำอาหาร อุ้ยมาอะไรกันนี่ ก็จะมีความสุขในการทำอาหาร แค่นี้กลิ่นน้ำปลาร้าก็ออกแล้วครับ นี่ครับ คนอีสาน จะได้กลิ่นน้ำปลาร้าไม่ได้ครับผม พอได้กลิ่นแล้วก็จะหิวข้าว เขาเรียกว่า ทวายท้อง ทวายท้องก็คือหมายถึง มีความหิวท้องจ๊อกๆประมาณนั้นนะครับรู้สึกหิวข้าวขึ้นมา ทวายท้อง บ้านผมเรียกว่าทวายท้อง หมายถึง มีความหิวข้าว ท้องร้องจ๊อกๆประมาณนั้นนะครับผมเป็นภาษาอีสาน บางทีก็ไม่รู้ว่า มาอยู่ที่นี่ก็ไม่รู้จะพูดภาษาอีสานกับใครนะครับ นานๆถึงได้ เพราะบางอย่างการทำคลิป ส่วนมากก็เราทำให้คนหมู่มากดูนะครับทั้งประเทศ ทั้งประเทศแต่ที่นี่คือไม่ว่าภาคไหนมาดูของเราก็สามารถฟังออก สักครู่เสร็จแล้วค่อยมาทำกับข้าว สักครู่เสร็จแล้วค่อยมานึ่งข้าวเหนียวกันครับ ตรงนี้ผมก็เตรียมไว้แล้วเรียบร้อย หลังจากสุกนี่ก็ มาตำ นี่ครับหลังจากนั้นผมก็ ตัก พักไว้ครับ ตักพักไว้นี่เห็นไหมมีความยุบ ขั้นตอนนี้ก็ หอมแดงพริก กระเทียมที่คั่วไว้ใส่ครกเข้าไปครับ ขนาดใหญ่นะครับเนี่ย เขาเรียกว่ากระเด็นออกได้ ตำไปหิวข้าวไปนะครับตัวนี้ หอม กลิ่นกระเทียม หอมแดงพริกขั่วด้วยกัน หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเลยครับ นี่ ตามอีกรอบหนึ่ง ให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปก็ ชูรสครับ เติมชูรสเข้าก่อนเดี๋ยวค่อย เติมอย่างอื่น ถ้าไม่เค็มค่อยๆใส่ น้ำปลาเข้าไปครับ เราสามารถใส่ต้นหอมหรือผักชีได้ครับแต่วันนี้ เราไม่มีก็ไม่เป็นไร ชิมดูก่อน เติมเกลือกับน้ำปลาเข้าไปนิดหน่อยเกลือครับ ตามด้วยปลานิดหน่อย น้ำปลาร้าที่เราต้มเห็ดครับ เหยาะเข้าไป ขั้นตอนนี้ก็โคเลโคเลแค่นั้นเอง ไม่ใส่มะนาวนะครับมะนาวจะทำให้ เสียง่ายครับครับผม น้ำพริก เห็ดฟาง นี่ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ เสร็จเรียบร้อยครับผมกับน้ำพริกเห็ดฟาง น้ำพริกเห็ดฟางอร่อยแซ่บๆครับผม ของเราก็เสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนี้เราก็ มานึ่งข้าวเหนียวกันครับผม ไปกันครับผมอร่อยด้วยกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มานึ่งข้าวเหนียวกันครับ แค่นี้ รอประมาณสิบห้านาทีครับ เห็นไหมครับผม นี่ บ้านไม้เก่าๆกับนึ่งข้าวเหนียว ยิ่งถ้าเป็นแบบเตาถ่านนี่ก็ ทุกคนจะได้บรรยากาศคิดถึงบ้านครับ ข้าวเหนียวสุกพอดีครับ โอ้ ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวร้อนๆครับผม นี่ ปั้นให้เป็นลูกกลมๆ แล้วก็ เทบัวเข้าไป เรียบร้อย พร้อมแล้วครับผม ข้าวเหนียวร้อนๆ กับ น้ำพริกเห็ดฟาง ยังร้อนอยู่เลยนี่ ข้าวเหนียวนิ่มๆครับ ข้าวเหนียวนิ่มๆ เข้าไปเลยครับผมนี่ อีสานก็กินกันแบบนี้ กินข้าวกันครับผมอร่อยมาก